สะสมทุกท่านนะมาดูชุดนี้กันนะครับชุดนี้เรียกว่าชุด99ล้านถวายไทยองค์ราชันเป็นครั้งแรกที่เรามีชุดนี้มาประมูลนะครับแล้วก็คิดว่างคงไม่ได้มีง่ายๆนะครับเนื่องจากผลิตมาแค่99ชุดเองนะครับความสาคัญของชุดนี้อยู่ในกล่องนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะครับจะเริ่มเลยนะครับนะฮะ กล่องใหญ่มากนะฮะหนักมากเลยนะครับเเราเปิดก่อนมาสุณเจมเรามาช่วยกันเปิดนี่กิดกล่องเปิดมาถึงเราก็ข้างหน้าจะเป็นอะไรครับางหน้านี้ก็จะเป็นใบรับรองของชุดนี้ก็ะจ,ะจะมีหลายใบหมายเลขชุดเลขเก้าสิบนะครับเก้าสิบ <90 S 2> นะครับจะมีถึงเก้าสิบเก้านะครับหมายเลข9ก้าสเาเลขสวยนะชุดนี้ถือว่าเลขสวยเลขนี่เลือกไม่ได้นะครับท่านต้องจ่ายชุดนีรานหนึ่งนะครับแล้วต้องไปจับฉลากเลขนะครับ เจ้าของชุดนี้จับจระลากได้90นะครับซึ่งนี่ใบรับรองใบรับรองเราความพิเศษของชุดชุดนี้เนี่ย<ช>เขาผลิตออกมาเนื่องในโอกาสอะไร,รเนื่องอผลิตออกมาเนื่องในโอกาสที่ว่าในหลวงท่าน8 4ีพรรษาครับนะตอนปี2555นะครับแล้วก็ทางไปรษณีย์ไทยเขาก็จัดถวาย รายได้ทั้งหมดขาย99ชุดได้99ล้านรับถวายคุณ9ถวายคุณาถวายในหลวงหมดนะครับจะรับชุดนี้ต้องไปรับที่ทำเนียบรัฐบาลวันเดียวรับจากนายกนักจากนายก,น,ยกนะวันนั้นวันนั้นก็คือนายกคุณยิ่งรักชินวัตรครับยยลแล้วก็มีลายเซ็นของอานายกมีลายเซ็นของ รัฐมนตรีดิจิทัลอนุดิษนาคกนทัพนะครับแล้วก็ไลเซน์ของกรรมการวิจารการใหญ่ไปรษณียไทยนะคุณอนุสลาจิตมิตรภาพนะครับอยู่ในนี้หมดนะครับนี่คือกล่องนะครับอันนี้คือผ้าเช็ดกล่องจริงๆแล้วผมก็เห็นเห็นของหายากเยอะนะครับแต่ว่ายอมรับอย่างหนึ่งว่าผมไม่เคยเห็นชุดนี้เลยแม้แต่ชุดเดียวนี่ครั้งแรกในค่อนข้างหนักมาก ัางแรกเลยที่อันนี้เราขยับนะเราไม่ยกนะเราขยับโอเคอ่ะเราจะมาเปิดกล่องกันะครับคุณแจนเปิดกล่องเลยครับคุญแจนะครับยังสมบูรณ์มีอยู่ครบเลยนะฮะเปิดมาเปิดมาเราก็จะเจอสแตมชุดสยามชุดแรกของประเทศไทยของราชการที่9นะครับซึ่งมีสิบราคานะครับครบชุดนะครับ ช,ชุดเดิมที่มันออกเนี่ยปี2497นะชุดนี้จะเป็นชุดที่ผลิต r p r o d u c t i o นนะครับของรุ่นนี้นะครับปี2555นะครับแบบ f f i c i a l แบบ Official ทางการโดยไรษณนยีไทยบล็อกเดียวกันเลยนะครับเพียงแต่สีจะคนละสีนะครับอันนี้คือแผ่นทองคำนะครับหมายเลข90นะครับแผ่นทองคำก็หมายเลข90นะครับแผ่นทองคำเป็นต้นแบบภาาประพักของชุด8 4ดษานะครับ ซึ่งออกปี2 2 5ห้านะครับชุด8 4บสี่มันสาชุดนี้นะครับนะครับเนี่ยที่เป็น<ล>เป็นเหลี่ยมนะครับีด้านหน้ายัางเปิดที่ด้านหน้ายัางมีอีกอ,อันนี้ชนิดแบบปลูกฟันนะครับเป็นแผ่นใหญ่รวมเลยนะครับซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกนะมีที่นี่ที่เดียวนะครับเขาตั้งใจผลิตมาโดยเฉพาะอันนี้แบบไม่ปลูกฟันนะครับ ครบชุดนะครับพิเศษของแผนนี้คือมีลายเซ็นของนายกรัฐมนตรีนะครับของรัฐมนตรีแล้วก็ของกรรมการผู้จัดการใหญ่เป็นชนไทยด้วยใช่ครับลายเซ็นสดเลยนะะลายเซ็นสดเลยครับของตรงนี้ยังมีซ่อนเลยนะครับเราต้องยกแผ่นนี้ออกนะครับนี่ชุดนี้ก็คือชุดเดียวกับชุดนี้แต่เป็นชนิดที่ไม่ปลูกฟันสังเกตดูทุกใบจะต้องหมายเลขเก้าสิบหมดนะครับ นะชุดนี้คือชุดที่90สําคัญครับกุญแจนี้นะครับขออนุญาตเก็บเขาที่เดิมเขานี่ถุงยังอยู่ครบนะฮะชุดนี้สมบูรณ์แบบรนะ้อยเปอร์เซ็นต์เขามามีครีมคีบสแตมให้ใมีแว่นขยายมีถุงมือ,อมถ้าต้องการจะจับกล้องหรืออะไรก็ต้องใช้อุปกรณ์ของเขาครับ,รบไม่งั้นก็จะเสียหายก็เป็นชุดชุดนี้ก็คือ99ล้านถวายทายอง์ราชันนะครับคือไปรษณีย์ไทยจัดทําขึ้นมา ขายชุดละหนึ่งล้านบาทในยุคนั้นนี่อยู่อยู่กับมหาเศรษฐีเท่านั้นนะสุดใหญ่องค์กรองใหญ่มหาเศรษฐีก็มีบางองค์กรก็สั่งซื้อไปถึงเก้าชุดสิบชุดก็มีนะครับโอกาสการที่จะออกมาสักชุดหนึ่งข้างนอกก็ไม่ง่ายครับอันนี้อันนี้เแรกเลยครั้งนี้ครั้งแรกเลยที่เราได้ชุดนี้มาประมูลนะครับทุกชุดนี่ ผมยังไม่เคยเห็นชุดที่สองนะครเพราะว่าเรายังนี้ชุดแรกที่เห็นตามตามที่ใบแจ้งข่าวก็บอกมาก็คือว่าทุกชุดสีจะไม่เหมือนกันหมดแล้แต่พวกนี้สีไม่ทำการผลิตใหม่ใช่่เพราะแต่ละชุดนี่มันจะยูนิคของมันในตัวหมดเก้าเฉดเก้าสิบเก้าแบบหมดเลยนะฮะแล้วก็ผลิตครั้งเดียวจบไม่ไม่ไม่มีผลิตขึ้นมาอีกแล้วนะนะในคราวนั้น การที่จะได้เลขแต่ละเลขนี่ไม่สามารถเลือกได้นะมไม่สามารถเลือกได้ไปจับฉลากเท่านั้นเองคุณจะซื้อสิบชุดยี่สิบชุดกี่หนึ่งชุดก็จับฉลากคนที่ได้มาหนึ่งซื้อหนึ่งชุดเท่านั้นเองอและจับได้มาหนึ่งนะเป็นคนอยู่ในสมาคมซึ่งเรารู้จักกันดี<อ>เป็นท่านอาวุโสดีใจมากได้มาหนึ่งใน <laughs> สมาคมเรียนก็ไม่ซื้อ ไม่ว่ากันนะครับมาชมมาชมได้คงเป็นโอกาสเดียวที่ได้ชมของจริงใกล้ๆใช่คร่บช,ชุดที่สองผมว่าคงยากนะต้องไปส่วนใหญ่ยอยู่กับท่านเจ้าสัวกันหมดก็เลยก็คงยาก <c oughs> นะออโอกาสที่จะออกมาให้นะของค่อนข้างหนักนะผมคาดเดาว,ว่าทั้งหมดเนี่ยกล่องเนี้ต้องสิบกว่าโลนะเพราะงั้นก็ทุกอย่างก็ยัองอยู่ในเพอร์เฟกสมบูรณ์นะครับทุกอย่างเพอร์เฟกมาก ปิดมาเป็นปีกนะครับนะเป็นกล่องกล่องไม้กอย่างดีนะครับมีปูกระไม้ตาโลโก้อย่างดีทุกอย่างสายตะแตมแผ่นทองคำนี่ไม่รู้อยู่ข้างหน้าเขาอันนี้อยู่ข้างหน้าเขาเอาไว้สำหรับเช็ดนะครับก็เมื่อปีสองพ้าร้อยห้าสิบสี 55ิหครับ 15, 15, ห้าสิ้าอ่ห้าสิบห้าล้านบาทเริ่มประมูลเท่าไหร่ครับอยากทราบเลยอันนี้เราเริ่มประมูลที่หกแสนบาทนะครับอหกแสนบาททุกคนมีโอกาสนะครับนะอย่าคิดว่าไม่มีโอกาสนะครับถ้าท่านไม่มาเทคแอคชั่นท่านไม่มีโอกาสแน่นอนแต่ท่านเทคแอคชั่นท่านมีโอกาสเราขายขายจริงนะครับเราประมูลมูลจริงถ้าท่านยกจะต้องมีเจ้าของใหม่แน่นอนนะครับก็ไม่มีโอกาสที่จะหาชุดที่สองอีกแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาชมมาชมสินค้าใกล้ๆนะคะที่งานในวันตัวสสินค้าเนี่ยตั้งแต่วันที่2,3,4,5 5สี่หสิงหานะคะที่โรงแรมบนเทียนริเวอร์ไซด์ค่ะแล้วก็สำหรับรายการนี้เนี่ยจะมีการประมูลขึ้นในวันที่5สิ5งหาคมนะคะ<ร>ที่เท่าไหร่นะคะ อตที่เท่าไหร่จะเปิดโชว์ให้ดูอย่างใกล้ชิดเลยนะครับมาชมได้ฟรีนะครับรายการที่โอกาสเดียวนะครับ 4-5A นะคะเปิดให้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 ดูหน่อยอยู่ในแคตตาล็อกหน้านี้นะหน้านี้นะครับ 5-4-5A นะคะก็มาชมที่งานได้นะคะจะมีแบบจัดวางแสดงให้แบบสวยงามเลยแล้วก็อันนี้คือที่อยู่ในคู่มือมาชมอย่างใกล้ชิดมาถ่ายรูปได้นะครับโอกาสเดียวเท่านั้นที่ ก็โอกาสต่อไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันใช่แต่ถ้าตอนนี้คาดว่าคงไม่ง่ายมาไม่ง่ายโอเคนะครับอยู่กับมหาเศรษฐีแล้วเลยครับหลุดมานี่ถือว่าเราโชคดีที่ได้โอกาสชมนะที่ได้โอกาสชมโอเคครับ